รุกรานจงหยวนบ่อยครั้ง ยึดครองเขตเหอซีได้สำเร็จและเพื่อขยายอำนาจทางทหารให้เกรียงไกรเจ้าจ้านและหัวจิ้นสองนายทหารของฮั่วชู่ปิ้งเดินทางเข้าเขตเหอซีเพื่อประเมินสถานการณ์ของข้าศึกและเฟ้นหาม้าศึกชั้นดี Movie Copyright ภูมิใจเสนอ พลิกตำนานฟัดทะลุเวลา ให้เสียงภาษาไทยโดย Master Studio
หยุดเดี๋ยวนี้ หนีไม่รอดแล้ว แต่พวกมาอย่างเดียว ระวังชนต้นไม้ด้วย
ก็ไม่ได้อะลำบากคนไล่ตามอีก
ระวังหน่อยระวังหน่อย
หัวจิ้นทหารส่งหนูมา แม่นางอยู่ข้างหลังข้า
อย่าคิดขัดขืนกลับไปกับเราซะ
พี่ มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ไว้รอดไปได้ค่อยว่ากัน
สู้ไม่ไหว
แม่นางระวัง
โอ้โห ประสานตากันดี
ฮะระวังข้างหลัง
ช่วยซ้ำอีกที ขอบคุณ
สวยสง่าจริงๆนะ
หมดเรื่องสักที
เออ
เออ
แม่นาง มีเรื่องอะไรกันเหรอ
ลูกธนูข้าหมดแล้ว ทำยังไงดี
ระวัง
หยุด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 ไปแล้วหยุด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 มันใช้ม้ารุ่นใหม่ทำไมดีดแรงจัง
เฮ้ย
ม้าเราท่าทางจะไม่ไหว
เหมือนนายท่านจะบอกว่าอย่ายิงเลยเปลืองลูกธนูอยู่ตั้งไกลยิงไปก็ไม่โดนหรอกสายตาไม่ดีไม่ใช่เหรอ ว่าแต่ว่าไอ้ผู้ชายคนนั้น หน้าตามันหล่อเนียนสิวเซียนไม่มีเลย มันหล่อเกินไปป่ะ พาผู้หญิงไปแล้ว โอ้โหเราทำอะไรมันไม่ได้ได้แต่มอง เออนั่นมันไปแล้วพวกเราเอาไง
จ้า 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 หยุด พี่ใหญ่ทหารฮั่นใกล้ตามทันแล้วแม่นาง หันหลังมา
แม่นางรีบไปเถอะ
แล้วพวกท่านล่ะ
ไม่ต้องห่วงพวกข้าหรอก
เอามาเข้าไปเถอะ มาเร็วปานสายฟ้าชื่อว่าเหลยเจิ้น
ระวังตัวด้วยล่ะ
ถนอมตัวด้วย หืม ถือดอกผูกกองอิงทำไม
เฮ้ยเดี๋ยว
ขอบคุณจอมยุทธที่ช่วยไว้เมิ่งอินซาบซึ้งยิ่งนัก ท่านชอบดอกผูกงอิงไหม
สวยมากเลย
ให้ท่าน
ศาสตราจารย์ ดูสิคะ ผลตรวจยีนม้าศึกออกมาแล้วนะคะ เป็นม้าเลือดร้อนค่ะ
มิน่าล่ะม้าถึงได้ตัวใหญ่ขนาดนี้เชียว
ค่ะ
หวังจิ้งเจออะไรใหม่ไหม
เออศาสตราจารย์ นี่เป็นซากม้าบางส่วนที่เราขุดพบครับ บางเหียนตรงจมูกม้าทำจากโลหะล้ำค่า ที่อานม้ามีเบาะ เดาว่าคงเป็นม้าของแม่ทัพกองทหารม้าราชวงศ์ฮั่นตะวันตก
แปลกฮะ สัญลักษณ์ที่แกะสลักบนฝาครอบจี้หยกนี้เน่ะพบได้ทั่วไปในอารยธรรมเผ่าซงหนูแล้วทำไมจี้หยกของเผ่าซงหนูถึงได้มาอยู่กับม้าของชาวฮั่นได้ล่ะเนี่ย
เออไม่ได้อาจจะ ยึดได้จากข้าศึก
ก็เป็นไปได้จี้หยกนี่คงถูกกองทัพฮั่นยึดไว้หรือไม่ก็ม้าศึกตัวนี้ถูกกองทัพซงหนูยึดไว้
อืม เอ๊ะ
อ๋อ
ไม่ก็
หน้านายคล้ายมาก
คล้ายอะไรครับ
เมื่อกี้ฉันฝันเห็นชายคนหนึ่ง หล่อออร่าพุ่งขึ้นฟ้า แต่นายไร้ออร่าพุ่งลงดิน
คนที่หล่อขนาดนี้
ในฝันฉันเห็นสาวสวยด้วยนะ
คงเป็นฉันแล้วล่ะค่ะ
อืมที่บ้านไม่มีกระจกเลย
ทุบแตกหมดแล้วค่ะ
เออจริงสิไหนเธอบอกว่ามีของขวัญให้เขาไงก็ไปเอามาสิเร็วเข้าเวลามีน้อยนะเร็วๆสิ หวังจิ้ง ฝากตรวจสอบซากม้าส่วนที่เหลือด้วยล่ะ
ครับศาสตราจารย์
ฉันจะเอาจี้หยกกลับไปออฟฟิศนะ
ครับ ครับศาสตราจารย์
อ๋อจริงสิมีอีกเรื่องหนึ่ง
ว่าไงครับ
ซินหลานขับรถลงเขาเข้าเมืองเพื่อซื้อของขวัญให้กับนายไปกลับตั้งแปดชั่วโมงเชียวนะ
ฮะ
อืม
เสียเวลาทำงานทำการหมด
เอาไอ้นี่ก็พูดจาไม่รักษาน้ำใจเลย
จริง
จะให้ก็ให้มาเดี๋ยวโอนตังคืนให้
โอนคืนอีก ถ้านายไม่หักโหมขนาดนี้ฉันคงไม่ซื้อไอ้นี่ให้หรอก
เดี๋ยวสินหรานฉันก็มีของจะให้
อะไรเอ่ย
เอาไปสิ ศาสตราจารย์มื้อเที่ยงอยู่บนโต๊ะในห้องแลบทานด้วยนะครับ
เออฉันรู้แล้ว นี่เมื่อกี้มันให้อะไรเธอเหรอ
จะอะไรอีกแล้วคะลิสต์การตรวจนะสิ
รักเขาข้างเดียวก็เปลี่ยวใจงี้ละ
เขาไม่เห็นฉันในสายตาจริงๆเหรอคะ
เป็นผู้หญิงก็อย่าทำตัวง่ายนักสิ
ง่ายยังไงอะ
ก็แต่ละมื้อแต่ละเดย์นะแต่งแต่ชุดเดิมๆไม่รู้จักเสริมสวยบ้างเลย
มาขุดซากโบราณจะให้แต่งสวยทำไมคะอีกอย่างหนึ่งเขาคงไม่ซื่อบื้อขนาดนั้นหรอก
เออนี่เธอไม่ต้องซื้อแผ่นมาร์กหน้าให้ฉันแล้วนะแปะทีไรไม่เคยเต็มหน้าเลยติดตรงจมูกทุกทีสิอ่ะ
งั้นก็แปะจมูกแผ่นเดียวไปเลยอ๋อคืนนี้เพื่อนหวังจิ้งชวนเราไปกินข้าวด้วยนะ
เหรอ อ๋อได้
จี้หยกนี้ คือสัญลักษณ์แห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในแดน มิใช่ราคาค่างวดของมัน แต่เป็นอานุภาพของมันที่พิทักษ์ ดินแดนอันบริสุทธิ์ยุติธรรมที่สุด สถิตไว้ด้วยพรของเหล่าบรรพชน และทวยเทพ ซึ่งจะดลบันดาลให้เจ้าอยู่รอดปลอดภัย
ขอบคุณจอมมหาเวท
ข้าหวังว่าเจ้าจะเป็นผู้สืบทอดต่อจากข้า
ระวังนะเอาค่อยๆออกแรงหน่อยออกแรงหน่อย เยอะได้เสียงออกแรงด้วย
แทบไม่ไหว ตั้งใจทำงานด้วย
ของเหล่านี้ดีต่อพระพลานามัยของเสด็จพ่อ จอมมหาเวทโปรดนำกลับแดนศักดิ์สิทธิ์ด้วย
รัชทายาทโปรดวางใจ
ทหาร เคลื่อนพลได้ ส่งพวกแสดงมา ได้ เร็ว เร็ว เอาตัวไปทีละคน
เสด็จพ่อ ลูก ยึดเอาทองคำและผ้าไหมจากพวกชาวฮั่นมาได้ สังหารพวกมันหมดทั้งเมือง ทั้งยังนำหัวแม่ทัพที่คุ้มกันป้อมปราการกลับมากำนันแด่เสด็จพ่อด้วย
คราวนี้เจ้าสร้างความชอบไม่น้อย จะให้พ่อ ตบรางวัลเจ้ายังไงดี
เสด็จพ่อ ลูกไม่หวังอะไรมาก ขอเพียงให้เสด็จพ่อ ยกเมิ่งหวิน ให้แต่งงานกับลูก
เมิ่งหวินเหรอ
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ
เมิ่งหวิน พ่อได้ประทานนางให้เป็นชายาของน้องชายเจ้าไปแล้ว เอาอย่างนี้เถอะ สตรีชาวฮั่นทั้งหมดที่เจ้าพากลับมาพ่อยินดียกให้เจ้าหมดทุกนางเลยตกลงไหม ฮะ
พะยะค่ะ น้อมรับพระบัญชาเสด็จพ่อ
วิเศษ วิเศษ
ยามนี้เสด็จพ่อประชวรอยู่ควรพักผ่อนให้เพียงพอ ลูก ขอตัวพะยะค่ะ
เสด็จพ่อพักก่อนเถอะ ท่านพี่ ท่านพี่สังหารคนทั้งเมือง อำมหิตจนเกินไป เกรงว่า หากชาวฮั่นบุกมาแก้แค้นเผ่าเราอาจถึงคราววิบัติได้
ขอพระทัยที่ทรงชี้แนะ
ท่านแม่ไปรอข้าที่จุดนัดหมายแล้วลูกจะรีบตามไปสมทบ
ไปไปด้วยกันดีกว่าลูก
ข้าต้องแก้แค้นให้ท่านพ่อก่อน ให้ข้าลงมือเถอะนะ รีบไปเถอะ
ระวังตัวด้วย
อืม โอ้ โอ้ อืมมองตาก็รู้ใจ ลูกรัก
ท่านฆ่าพ่อแท้ๆของข้า
เรื่องในอดีตนั้น พ่อรู้สึกผิดไม่หาย แต่ทุกอย่างที่พ่อทำหลังจากนั้น ล้วนทำด้วยความรักที่มีต่อเจ้าและแม่ของเจ้าทั้งสิ้น เวลาของพ่อ เหลือไม่มากแล้ว เจ้าลงมือเถอะ
อืม ไปซะ ข้าขออภัยโทษให้เจ้าได้ นึกถึงแม่เจ้าด้วยสิ
ใครก็ได้ช่วยที
เสด็จพ่อ ยกโทษให้ลูกด้วย
ท่านพี่ เสด็จพ่อ เสด็จพ่อเป็นอะไร ท่านพี่
นี่แหละรัชทายาทที่ทรงเลือกมา
ปล่อยปล่อยเขา
เพื่อพระองค์แล้ว กระหม่อมตรากตรำทำศึกฝ่าคมดาบมาหลายปี ส่วนมัน ตายซะได้ก็ดี
เจ้ามันลูกทรพี
ตอนนั้นจอมมหาเวท เคยพยากรณ์ไว้ว่า กระหม่อมไม่มีวันขึ้นเป็นอ๋องได้ แต่ทำไม ท่านถึงเลือกจะเชื่อคำพยากรณ์นั่นแทนที่จะเชื่อในตัวกระหม่อมล่ะ เสด็จพ่อโปรดอภัยด้วย ลูกจำต้องเนรคุณ แต่ทุกอย่าง ที่ลูกทำไป ก็เพื่อเผ่าเรา มือสังหาร ตามบั้งอินกลับมาให้ได้
บรรยากาศดีนะเข้าใจจัดจัดที่ตลาดรถไฟมีตั๊กแตนทอด
ไม่ได้เจอกันนานดีครับ ศาสตราจารย์นี่เพื่อนผมเองเหลยเจิ้นเป็นเจ้าภาพงานคืนนี้
สวัสดีครับไม่ต้องเกรงใจนะคุณค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่คุณจะต้องฉลองอยู่แล้ว บริษัทเราเพิ่งพัฒนาเกมตัวใหม่ชื่อตำนานฮั่นซงหนู
เอ๊ะก็น่าสนใจอยู่นะ
ผมเคยฟังคุณบรรยายเรื่องสงครามฮั่นกับซงหนูที่ปักกิ่งก็เลยเกิดแรงบันดาลใจให้สร้างเกมครับคุณคือ life coach ของผมเลย
อ้าว สวัสดีพอหวัง
ขอแนะนำให้รู้จักนะครับนี่แหละคนที่ค้นพบจี้หยกโบราณของเราสหายน้อยป้ายถูล่า
อ๋อหวัดดีจ้าหวัดดี เป็นเพราะเธอนะเราจะได้ค้นพบซากม้าศึกใต้บัญชาการแม่ทัพฮั่วชู่ปิ้งแห่งราชวงศ์ฮั่นต้องขอบใจเธอมากๆเลยนะ
ไม่เป็นไรครับ
เอ่อพอพบจี้หยกแล้วเขากับครอบครัวก็ส่งมอบมันให้ทางภาครัฐเลยแหละครับถือว่าน่ายกย่องมากเลย
งั้นกดไลค์ให้รัวๆเลย
ศาสตราจารย์ครับ คำขอวิจัยวัตถุโบราณต่อเนื่องของคุณผ่านการอนุมัติแล้วช่วยเซ็นชื่อด้วย
ขอบคุณครับ
และเราก็จะนำวัตถุโบราณบางส่วนไปจัดแสดง ในงานนิทรรศการที่พิพิธภัณฑ์อีกด้วยเรียนเชิญศาสตราจารย์มาร่วมงานด้วยนะครับ
อ๋อได้ครับไม่พลาดแน่นอนฮะ
ศาสตราจารย์ผมอยากร่วมงานกับทีมคุณเพื่อค้นคว้าเพิ่มและจ้างคุณเป็นที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์ให้เกมเรา
เออ เออเรื่องนี้คือว่า
อ๋อนี่เป็นโชว์ที่ผมเตรียมไว้ทุกท่านโดยเฉพาะครับ
ใจจริง
โอ้
ต่อไปนี้ตัวเด็ดมานะตัวเด็ด ตัวเอก